ขอบวงขอบวงมา สวย
ขวาสุดตัวนึง
ตายตายตาย
เหลือตัวเดียว
โอ้ยเยี่ยมอยู่ต้นไม้ตัวเดียว
กี่ตัว เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลไปไปไป
โอ้ย จำชื่อไม่ได้เลย
นับชื่อผิดแล้วนะ
เออ
เนี่ยบางทีที่ไม่รู้จัก
พี่ชายที่บอกว่าต้องหลุมไม่เต็มหรือว่าอะไรไม่เต็มอ่ะพี่เบิร์มถ้ายิงตาย
ต้องหลบมาเห็นสองตัว
บ้านมาร์คสี่ตัวหนึ่งเสื้อม่วง
เออไอ้เหี้ยตรงนั้นมันมีรถ
บ้านมาร์คสี่ตัวหนึ่งนะ
ไอ้เดี๋ยวหลุมนั้นต้องตีกันพี่มา
ขับรถ
โอเค
ขับรถ
แล้วหาหลุมละ
จอด
ซ้ายอยู่ แล้วตีกันละ
ช่วยเดี๋ยวช่วย
เนี่ยกันละ
เราพี่เนินซ้ายมันจะกลับเนินซ้ายตัวนึง กลับได้เนินนี้ตัวนึงนะ
โอเครู้เรื่อง
พี่เอามาได้ศูนย์ได้ปะ
ได้ยิงอยู่
พยายามกดอยู่
ขับรถเข้าไป
โอเคเราตั้งข้างหน้าได้
ไอ้นี่ยาก
เรารับในเมืองแน่นๆก่อน
โอเค
เอาหลัง ไอ้มันขับรถพี่ยิงหน่อย
ลงไปในหลุมแล้วในหลุมไม่มีใครนะเงียบนะได้ยินปะมันขับไปชิวเลยอะแปลว่าเออเดี๋ยว
สองคนมันไปสองคน
เอาเหรอ
ที่ผมเห็นอ่ะไปก่อนแล้ว
อ๋อโอเคงั้นก็ตรงนั้นมี3ตีไปว่ามี3
เราแค่เคลียร์ในเมืองเสร็จเราแค่แปะไว้พี่แค่นิดเดียวพอ
เฮ้ย mark สี่กู mark สี่กูเดี๋ยวกูดูให้
วันนี้นอนอยู่หลังรถ
จะน็อกตัวหนึ่ง mark สี่สองตัว
ตอนนี้รถเรามีกี่คันอะ
แล้วเรามีครบ
สามป่ะ
ไอ้นายมึงจะออกดูหน่อย
ช่วยโฟกัสในเมืองหน่อยเด
มองไม่เห็นพี่
ตอนนั้นนะเราอย่าไปตอนวงแบบตึ๊บๆเลยอ่ะ
รู้แล้ว
ออกไปบิ้วก่อน2ได้นะเว้ย
ผมจะออกไป
แต่ระวังด้วย
ตอนนั้นขับไปจนหนีข้างหน้าได้อยู่อันนึง
กองรถจิ๊บที่อยู่ตรงข้างๆกำแพงนะ
ตรงไหนแมนตรงแมนเมื่อกี้ฮะเข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยส่งผมไปฆ่าหลุมได้นะเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเราต้องไปด้วยกัน
เข้าใจเข้าใจผมพิงตรงนี้ได้คือ
เข้าใจเข้าใจพิงก่อนแล้วระวัง mark สี่พิงแล้วระวัง mark สี่ ระวัง mark สี่
ในเมืองตีกันอยู่
ในเมืองตีกัน
บ้านในเมืองตีกันอ่ะ
ได้แมน
พี่แมน
เฮ้ยมึงฟังกู
ได้
มันวิ่งได้ใช่ไหม
ไม่ต้องขับรถไปพี่เอารถไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โป๊ก
เฮ้ยอยู่ก่อนมาอยู่ที่ mark สองตัวนึงลายหินแล้วดูในเมืองคนเดียวแล้วมาตีมากับผมสามคน
กูไปดูในเมืองเองกูดูในเมืองเอง
พี่โป๊กมอง mark ที่ผม mark หน่อยที่พี่ smoke พี่
แป๊บนึงแป๊บนึงปื้มพี่วิ่งมานี่แล้ว
มาดูในเมือง
นันมาได้ไหม
ใครเอาจิ๊บกูไปไหนวะ
หลังหิน พอ ออกมาหาผมได้ไหมอีกสองคนอ่ะ
นั่น
ไปได้ไปได้
ของพี่โฟนได้ปะ
นันพี่ต้องไปคันเดียวกับนันว่ะพี่รอนันพี่รอนัน
มาพี่ต้องมา
เฮ้ยไม่ตัดยาง
ตัวรับไปนะ
มาพี่โฟนไปเหรอ
ขึ้นนันขึ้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 น
ไป
เพิ่มดูในเมืองไว้นะ
มาค่อยจับเฮ้ยพี่แกหลุมซ้ายก่อนได้ไหม
ดูอยู่
ใช่
เมื่อกี้กูโดนซ้ายสุดกูโดนซ้ายสุดก่อนมาเนี่ย
อย่าเล่นขวาให้อย่าเล่นขวาให้ไป
มา
มา
เคลียร์เลยไปเคลียร์กันเลย
พี่โฟนมา
ได้แมน
ไปช่วยพี่แมนไปช่วยพี่แมน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เฮ้ยมันมีไกลตัวนึงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น หัวใต้ตัวนึง
ได้ ใครคือตรงไหนอ่ะใครคือตรงไหนอ่ะโอเคเห็นละพี่เอาตรงไหนนะ
ประคองก่อนได้ปะประคองก่อนได้ปะยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้
ไม่ได้อย่าฝืน
ซากซ้ายสุดซาก
ใจเย็นใจเย็นใจแน่ใจเย็น มุมเสียเปรียบมุมเสียเปรียบ
เฮ้ย ได้สวยพี่ปื้ม สวยตายเลยตอนนั้นอ่ะ
ขวาตายแล้วใช่ปะ
เฮ้ยจัดการเองเดี๋ยวจัดการเองผมนี่
ขวาตายหนึ่ง
โอเคเราเล่นซ้ายสามโอเคปื้มโอเค
เดี๋ยวเล่นให้ เดี๋ยวเล่นให้ตรงเนี้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
วงสุดตัวหนึ่งนะ
มีอีกตัวมีอีกตัวมีตัวพี่ปื้ม
เข้าใจแมนเข้าใจไฟวงหน้าฟังกูไฟวงหน้า
ก็เกาะก่อนได้พี่ต้องรีบ
มันซุน อยู่มันซุนอยู่
แบ่งลูกเขียวหน่อยแบ่งลูกเขียวหน่อยโยนลูกเขียวให้หน่อยมี30/9
ถ้าพี่ก็ถึงเอเคป่ะ
ดับแล้วดับแล้วดับแล้วปื้มดับแล้วดับแล้ว
ผมครับ
กระสุนเอเคมีเหลือบ้างพี่แม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรนะ
กระสุนเอเค ไม่ไรพี่ไม่เหลือ
อยู่ 90
เฮ้ยปิดหมุมป้อมด้วยป้อมมีไอ้ฟังฆ่ามาร์คสี่ก่อน
ค่ามาร์คสี่แล้วไป
และประคองค่าซ้าย ฆ่ามาร์คสี่แล้วเราต้องประคองค่าซ้ายแค่นั้น
เดี๋ยวบ้านเหินมันอยู่ไม่ได้เราเล่นได้เว้ย
ได้เลย เซฟรถไว้นะรถไว้ขาย
เป็นแม่บ้านเหินเราไอ้ซัด
เราฆ่ามาร์คเราต้องฆ่ามาร์คสี่ก่อนเว้ย แค่นั้นเลยเว้ยพอยเราอ่ะเราจะได้สบายเว้ยถ้าหลังเราไม่มีใครอ่ะ
ดูมาร์คหนึ่งไว้
จบพี่มันก็อยู่ของมันดิ
เฮ้ยแต่ว่าเราจะฆ่ามันแล้วเสร็จอะเราต้องพยุงไปตีซ้ายด้วยนะเว้ยซ้ายมันคอยกดเราอยู่
ใช่ถูกต้องแมน พี่พูดไปแล้วแมนใช่
โอเค
ออกไปที่หลุม
มันตีหลุมปะถ้ามันตีหลุมเราวนขวาได้มันตีปะ
ใช่ ผมวนขวาผมวนขวา
โอ้ยขวา
วนขวามาทางนี้ มันเปิดทางให้เราแล้ว
น้อง มันอยู่หลังเราเตียหลังเราเตีย
รถใครเนี่ย
เดี๋ยวดูซ้ายให้เล่นเลย
พี่เอารถมาได้บ้านสองคนเอารถมาได้บ้านเราสอง
เอารถไปได้ปะเอารถไปได้ปะเอารถไปได้ปะ
ได้
ไอ้บอลหมุนน้องอีกเหลือตัวเดียวน้องอยู่หลังรถ
รถเหลือนะรถเหลืออีกคันนึงนะ
อยู่ในสโมกน้องอยู่ในสโมกเดี๋ยวผมจัดการให้พี่แมนผมเอง
เอารถมาดิรถมาดิกูสมองหน่อยกูสมองหน่อยกูสมองหน่อย
รถมาแล้ว
ต่อสโมกได้ปะ
รถอีกคันนึงเพิ่ม
มันอยู่นอกวงนะเว้ยใจเย็น
โอ้ไม่ได้หรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยในเมืองยังอยู่
ข้างหลังขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้
ห้องในเมืองยังอยู่เลย
เข้าใจในเมืองอยู่ดูในเมืองให้กูดูในเมืองให้ พี่ดูในเมืองให้
ต้องอะไรมาก่อนต้องอะไรมาก่อนสมองตีกันมาก่อน
ต้องเอาในเมืองก่อนต่อสโมกหน่อยต่อสโมกหน่อย ต่อสโมกแล้วในเมืองก่อน
มันตายนะตาย
สวยสวยสวย
สวย
สโมกตีหลุมสโมกตีหลุม
สมองตีลุมหน่อยเอารถมาด้วยสองคนอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เล่นขวาให้
มา
ต่อสโมกได้ไหมพี่ไม่มีสโมกแล้ว
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ต่อให้ต่อให้ต่อให้
ได้มุมนี้ได้ไม่มีสมองแล้วเหมือนกันเฮ้ยขวายิงวิ่งนี่พี่นั่นยิงขวาให้
ต่อให้ผมต่อให้ผมต่อให้
เห็นแล้วต้องรีบไป
เพิ่ม
ยิงขวานั่นหน่อย
ขวากด
ปั๊มดีกว่าเพิ่มปั๊มกับเพื่อนดีกว่า
นั่นเดินเอง
บัมเลยบัมเลยบัมเลย
เพิ่ม
นันพี่ระเบิดนัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมา
นั่นเดินอยู่นั่นเดินอยู่
ระเบิดไปแล้ว
ตายบ้างได้หรือบ้าง
ตรงไหน
ตาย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 
สวยหมดมาเต้นนี่หมดฝั่งตรงข้ามใจเย็นดีเลยก่อน
หมดปะ ฝั่งตรงข้ามกลับมา
แป๊บนึงเอาเก็บของปั๊บ
เอารถมาตั้งขอบวง
แมนพี่เล่นกับแมน
รีวิวได้เล่นตรงนี้ก็เล่นได้แล้ว
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
ผมได้ไหม
สมมติที่มันได้นะคนนึง
ได้อยู่นะ
สมองให้ดีสมองให้ดี
พี่เฮ้ยพี่ชองถูกเลย
เอาตอนนี้ได้
ตายแล้ว จุบ
กูเอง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 
ได้สองผมได้สอง
สวย
สวย
ไปคา mark สี่คนนึงดู mark สี่ไปคนนึงแมนหรือปื้มก็ได้
อะไรไปด้วย
ผมเอง เฮ้ยเล่นมาอีก เฮ้ยมันดันมาเอาบ้านเหลืองมาอีกที่หนึ่ง
ยาปั๊มยาปั๊มยาปั๊ม
หมด
หายหมด
สวยปื้ม
ไม่ใช่มีจะเสพ
กูดึงเองกูดึงเองกูดึงเองปื้มไปค้ำ
มันคือนี่เว้ยมันคือตัวเรื่องมันที่น้องเว้ย
ระวัง mark สี่ mark สี่ยังไม่เคลียร์นี่ตรงเนี้ยระวังนะ
ได้ดิ
เฮ้ยเล่นมาอีก
ไปไหนมา
ไม่ที่ใหม่
ดันช่วยแป๊บนึงพี่เพิ่ม
รีบหล่น
ข้างหน้าถนนเนาะ
ได้อยู่ยิงเลย
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหมไม่ต้องขึ้นสูงได้นะ
ได้อยู่
โอเคมันอยู่ข้างหน้ามันตรงข้ามอยู่ข้างไม่มีอะไร
ปั๊มยาปั๊บ
เอารถทำบังเกอร์ดีๆได้ปะ
ได้ดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยน้อยมา เราจะฝั่งข้าม
โอเครอ
มันอยู่แถวนี้
เข้าใจ
นอนอยู่กลางถนนเลย
มันเล่นยากกว่าเรา
นอนอยู่เหรอนอนอยู่เหรอ
น่าจะนอน
เราต้องประคองว่ะ
ไม่ชัวร์นั้นใจเย็น
เราต้องประคองนี่แค่ mark สี่รอ
พี่รู้นั่นเหรอ
ความยากอยู่นะ
มันข้ามยากมันข้ามยาก
มันน่าจะอยู่หน้ากระดานเว้ยน่าจะอยู่หน้ากระดานเว้ย
เออมันข้ามยากมันข้ามยาก หิน mark สี่ฟังกูฟังกูหิน
แล้วข้างหลัง
mark สี่ได้แล้วเดี๋ยวรถไปบิ้ว
เล่น
มาดูมุมมาดูมุมมาดูมุม
ไม่ได้ละ
mark สี่ mark สี่หินเนี้ยเออแต่เราต้องระวังซ้ายนะเว้ย
ไปวิวสองได้ไหมแล้วเดินขอบวงสอง
เฮ้ยเราต่อไปได้ไม่ต้องรีบ
ไปพร้อมวงดีกว่าพี่
นั่นแหละหมายถึง
รอก่อน
เข้าใจเดี๋ยวพี่ไปดูที่ก่อน
ฟังหน่อยลองมันหนึ่งด้วยเผื่อมันหนึ่งนอนเนียนอยู่สองตัวที่ไม่ตายอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละที่กูกลัว mark หนึ่งเว้ย
พี่พอมีสมองแปดลูกหนึ่งปะ
ไม่มีว่ะ
ตอนลงอัพไปสองคนนะ
เฮ้ยข้างหน้ามันโดนระเบิดว่ะ ข้างหน้ามันโดนระเบิดว่ะเหมือนมันโดนกราฟสี่กูตี mark หนึ่งเหมือนโดน mark สี่กูตีเลย
ผมขอกล้าเล่นหน่อยผมขอกล้าเล่นหน่อย
ไอ้นั่น
ของอัพเราขยับไปไฟหินนะ
สวย มาดิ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 
แมนพี่ไปด้วย
เฮ้ยไปขอบคนเลยไม่ได้แล้วเว้ยเราเข้าวงหมดเลยนะ
ไอ้พี่ขอบวงตรงที่ mark เลย
กูดูหลังให้
นั่งการถนนนะแล้วกัน
ที่ขอบวงยังอยู่นะ
พี่บอกเดี๋ยวเอารถมาแปะฝั่งซ้ายตอนคอหินนะ
ตรงไหนแมน mark ให้พี่ได้ไหมอ๋อฝั่งซ้ายหินใช่ไหมเข้าใจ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 แล้วแมน
อ๋อให้มันเป็นบังเกอร์อ่ะพี่
พี่แม่แล้วมึงผมขอดูรถหน่อย
เชี่ยหลังมาไอ้สัส
เฮ้ยกูเข้าพร้อมวงนะเว้ยต้องดูริมถนนไว้ก่อนอ่ะ
ต้องดูขวา
ไอ้ระวังถนนนะระวังถนนนะ
ดูอยู่มองอยู่
กูดูให้ ค่าซ้ายได้ไหมแมนหรือปื้มค่าซ้ายก็ได้
ระวังถนนดีนะ
ไม่ได้พี่มันมีตัวล็อกไกล
กูล็อกไก่ให้
ต้องค่อยเล่นต้องค่อยๆเล่น ที่นั้นแหละ
พี่โฟกเราซับนันได้ปะ
สมมติเฮ้ยฟ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เอารถไปตรงนั้นเลยพี่โฟก
ังผมปล่อยให้ mark หนึ่งตีให้ปล่อยให้
ไม่ได้
mark หนึ่งตีให้เราไม่ต้องช่วยในหลุมให้มันตีกันเองให้มันตีกันเอง
mark หนึ่งยิงฟรี mark หนึ่งน้องหนึ่งน้อง
พี่โฟกต้องปล่อยให้มัน
ใจเย็นรีบ
เข้าใจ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 ปื้ม
ตีกันเอง
กูจะเก็บคิว กูรถไปต่อกูรถต่อให้กูรถต่อให้
ช่วยนายการถนนคนนึงได้ปะ
อ่ะ
ช่วยนายการถนนคนนึงได้ไหมถนนเยอะมาก
ไม่มีระเบิด
โอเค
มีแต่ไฟมีแต่ไฟเดี๋ยวไปก่อน
พี่ช่วยการถนนหน่อย
แมนติดนัดได้ไหมครับแนนแมนติดนัดเลย
ถนนเนี่ย
พี่โฟพี่ต้องเล่นหลังกับผมพี่
ประกันช่วยหน่อย
พี่โฟพี่ต้องเล่นในหลุมกับผม
เข้าใจปื้มแป๊บนึงแป๊บนึงพี่มันน้ำปื้ม
เยอะมันเยอะจัดเลยพี่เรารอ
โอเคโอเคโอ
เฮ้ย
ลูกฟรีเลย
เค
ตรงเนี้ยยังมีคนนอนอยู่นะเว้ยแถวๆเนี้ยระวังมาสองอ่ะ
ช่วย
พี่แมนช่วยหน่อย
ดูให้ไม่ต้องห่วง mark สอง
เยอะเยอะไอ้มันเข้าตะมุกมาแล้วพี่แมน
พี่โฟทันอยู่
ไม่ต้องห่วง mark สองไม่ต้องห่วง mark สอง
เห็นอะไรเพิ่มเฮ้ยรัน
เนี่ยด้วย
ระวังหลังด้วยปื้มเราต้องดูหลังให้เพื่อนว่ะ
เฮ้ยลงมาเล่นในมุมที่กูขอได้ได้ป่ะไม่ต้องไปมองมันอะรอมันแง้มมา
ตรงนี้มันได้เปรียบเว้ยพี่เพิ่ม
ไม่ตรงนี้มันได้เปรียบจัดเลยที่วิ่งมาเขากดเราได้หมดเลยเว้ย
โอเค โอเคโอเคให้พี่โฟโค้งแล้วกัน
มันอาจจะออกซ้ายปะวะ
ซ้ายสุดไม่เห็นแล้ว
มันจะออกซ้ายไป
ซ้ายสุดไม่เห็น
บีบให้มันไปออกซ้ายอ่ะบีบให้มันไปออกซ้ายอ่ะ
มันอยู่ mark สี่ มึงฟังกูมันอยู่ mark สี่นะระวังด้วยระวังหลังด้วยไม่มี smoke ช่วยนะ
เหมือนกันหมดละ
ไม่ได้ ไอ้มันโดนซ้ายยิงด้วยไม่เป็นไรเราเอาบีบคนนี้สามคนดูหลังคนเดียวพอพี่โบ๊ทดูหลังไปมาบีบตรงนั้นสาม
ได้ต้องประคองข้าม mark สี่ว่ะ
ที่มาบีบตรงนั้นสามได้ปะ
ได้ไปเล่นสามได้ปื้ม
มาบีบมันเลยค่าที่นี้จบเราไป
ปื้มเอารถไปบิวได้นะบิวปิดหลังเปล่า
ไม่ต้องก็ได้พี่ไอ้ตรงนี้พี่รู้ว่าพอละ
ไม่ตอนไหนมันทำกันเลยอ่ะเพื่อนติดดันอะนะพี่ได้ลงกลางๆให้
ไป
พี่โบ๊ทกล้าเล่นไปเลยได้ปะพี่
ปล่อยแล้วไม่รู้
ได
โบ๊ทเล่นตรงนั้นสามคนดิ
้พี่ดูซ้ายให้
พี่โบ๊ทกล้าเล่นไปเลยส่วนมันป่าพี่ไม่ได้ชัวร์
เข้าใจซ้ายหดต่ำมากเลยอะ
มันไม่ช่วยหน่อย
ไอ้ถนนยังอยู่ฝั่งตรงข้ามสองตัวผมเห็น
ถ้าไป AG ไป AG ไม่ครบนะ ถ้าไป AG อ่ะ
ตรงแมนยังเล่นได้อยู่ป่ะ
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะถนนนะสองตัว
พี่โบ๊ทกล้าเล่นไปเลยพี่
ได้พี่เล่นผมเล่นได้
ได้
เพราะว่า
อยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเล่นตรงแมนเข้าใจมึงไม่ต้องห่วงซ้ายนะ
ถนนพี่ไม่ได้อยู่แล้วเว้ย พี่ขึ้นมาช่วยนั่นคนนึงดิ
ปื้มไปช่วย
โอเคโอเค
คนนึง
นั้นหน่อยเพิ่ม
โอเค
ขอสองได้
เดี๋ยวพี่ดูกลางๆให้ตอนไหนมาทับกันเดียวกันเมื่อกี้
ก็ดีเหมือนกัน
เราแชมป์ได้เราแชมป์ได้
ผมยังเห็นอยู่ตรงนี้สองคนนะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วกัน
จัดเซฟมันจัดเซฟมันจัดเซฟแต่มันมาไม่ได้พี่เพิ่ง
สามตัวสามตัวกูมั่นใจ
มาสมองแล้ว
มึงเอาให้ไหว
สมองแล้ว
แมนพี่เอารถไปตั้งตรงแมนแล้วครับ
เอารถมาเสร็จดูซ้ายนะ
อะไรนะแมน
ดูซ้ายนะเอารถมาเสร็จแล้วพี่ดูซ้ายนะ
เข้าใจ
ถอยเลยมันเป็นระเบิดแล้ว
ระเบิดเยอะมาก
ถอยเลยพี่ถอยเลยเรามากันรับ
ขาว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 มันจะยับมันจะยับ
ลองขวาสุดนะ
ดูขวาสุดให้วิ่งมาแอบหลังรถกูได้
มีสมอง คืออะไรสมองนะ
เข้าใจ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกมัน
มันน็อก
มามองรีบเดี๋ยว
น็อกมันน็อก
ฟอเรส
มอง
น้องอีกน้องอีกน้องอีก
สวย
เฮ้ยตามมาในขวา
ได้
เอาหน่อยหมดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตัวไหนระเบิดไฟลองไฟ
พี่ตีขึ้นมาหน้านั้น
อ่านพี่ไปช่วย
ไปเลยไปเลย
พี่เหลือตัวเดียวเหลือตัว
ถอย
ระวังซ้ายมาฆ่าซ้ายได้ปะ
เดียว
มองรีบมองรีบมองรีบมากมองรีบมาก
เตรียมฆ่าซ้ายได้ปะ ซ้ายมา
เห็นป่ะ
ครับ
ดูขวาให้ได้ซ้ายไปสามได้ซ้ายไปได้สามกูดูขวาเองกูดูขวาเอง
มันอยากแล้ว ต้องรีบนะ ต้องรีบนะยื้อไว้
ขวาใต้หมดขวาใต้หมด
ขวาหมดตอนนี้ดี
ซ้ายมาระวัง
ไอ้ขอลูกเอเคหน่อยได้ปะ
แต่เขาไม่
ลูกหมดแล้วนะ ตัวยัง
มีแฟดปะ
เอากูโยนแล้วกูโยนแล้วอ่ะต่อไปสามกู
ไปแล้วไม่มันถอยไปได้นะ
เฮ้ยเอาดิ
เดินนะ
ค่อยๆเข้าใจ
ตีนะอะไรตีเฮ้ยหลังอีกตัวนึงหลังกลางวงตัวนึงกับชัดเปล่า
เฮ้ย
นาระวัง
ไม่มีไม่มีใจเย็นๆอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่า
ไม่ได้ไหว
มันตีสี่แล้วเว้ยมัน
เปิดไฟ
ไม่มันดี
ตีสี่เพิ่ม
เราเปิดไฟได้
ซ้าย
มีแบบ
ไอ้หินกลาง
สุดตัวหนึ่ง
ปลาลูกนึงปลาซ้าย
วงตัวนึง
พี่แมน
ลูกดิ
มีสโมกป่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้วต้องปืนล้วน
สอนผมนะ
อะไรอะไร
แล้ว
ไอ้หินกลางวงตัวนึงเพิ่ม
ต้นไม้หลังต้นไม้
ข้างกลางวงตัวนึง
ยากกว่าเหี้ยเราโดนบีบว่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ่ายสายได้ปะมุมเสียเปรียบมากลองถ่ายซ้าย
มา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  ถ่ายท้ายกูหน่อย
นัน
ได้อยู่ได้อยู่ ต้นไม้ตัวนึง
ต้นไม้ตัวหนึ่ง ต้นไม้ท้ายสุดตัวหนึ่ง
ไม่ได้หรอ
โอ้ยมุมเสียเปรียบมากว่ะพี่
ห่วยเอ้ยมุมแม่ง
เริ่มมาเลย
เสียเปรียบมากว่ะ
เฮีย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมุมไม่ได้วะ
เรียกผมไม่ได้
ใช่ option ไม่เหลือแล้วพี่เขาตีเยอะเกินไปเว้ย
ไม่เหลือแล้ว
เราโดนเราหลายที่ไว้ไม่หลายที่จัดเลย
ห่วยเอ้ย
ไม่สวยที่สุดแล้วไอ้เหี้ย
แม่งสวยที่สุดแล้วไอ้เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรถือว่าได้คิวเยอะอยู่ ไม่เป็นไรเอาใหม่
มันเล่นยากมากเว้ยมัน option มันไม่เหลือแล้ว
เราบล็อกได้ ทุกไหวอ่ะ
พี่เห็นไหม
นะ
ขยับเลย
มาแก๊งสามแล้ว
วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายแล้วบล็อกมันได้
นั่นยังเอาตามกิฟอยู่ไหม
เข้าบ้านขึ้นมา ได้หน่อยได้หน่อยมันวิ่งออกซ้ายบนนะวิ่งออกซ้ายบนนะ
บ้านบนเหมือนไม่มี
ถ้ามันเสี่ยงเราไม่ต้องเอาสุดก็ได้
วิ่งอย่างนี้นะ
เออพี่เอาแต่
นะ
พี่แม่มันตายพี่เอาตายเลย
ได้ เออ
พี่พกขยายจุดได้หน่อยแล้วบ้างวิ่งซ้ายบนก็ได้พี่พกเข้าน้ำ
ได้กูเล่นห้องน้ำให้กูเล่นห้องน้ำให้
ไอ้เหี้ยบ้านบนอ่ะไม่มีเว้ย
ใช่เหรอ
พี่ปื้มฝั่งบ้านนอกวงเคลียร์แล้วใช่ปะอ๋อพี่ไม่ได้อยู่นี่หว่าไม่เป็นไร
ไม่ได้ดูพวก
โอเคปล่อยพี่พกเล่นล่างไปดูให้ มันวิ่งออกลายอย่างนี้นะฟังนะอย่างนี้แหละ
เออพี่รออยู่พี่มันน่าจะวิ่งเข้าบ้านเหรออาจจะเป็นระดับวิ่งเข้าบ้านได้ปะ
มันยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เห็นเลย
เออพี่รอดูอยู่
กูเล่นห้องน้ำแล้ว
โอเคของเราแค่บล็อกให้อยู่พี่ปื้มยิงไว้ได้นะตรงนั้นอ่ะ
ใครเอากระสุนทองไหม
มีโอกาสที่มันจะวนหาผมอยู่นะนี่ไงมันยิงอยู่นะใช่ปะ
มันคือตี้จุบบุอ่ะกูเหมือน
ไม่ใช่ดิ
มาไม่มันจบวงจบวง
จำชื่อได้เหรอโดนเพโซนป่าวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่จูปูนี่ไง
เออใช่ โดนวง
ซ้ายมาหน้าก็มีอีกตัวนึงดิไม่นันยิงจงวงพี่
เข้าใจพี่ดูซ้ายบ้านอยู่ไม่เห็นใคร
มันมีคนล็อกวงชื่อจูบุอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้าน
ไม่ไอ้นั่น
ลาดมาแล้วลาดมาแล้วลาดมาแล้ว
โอเคโอเค
ก่อเสร็จแล้วบ้านนั้นเหมือนไม่มีคนเลย
ผมมายืนแม่งไม่มีใครยิงผมเลย
ไม่มีแมนไม่มี
เอาขอแชร์ซ้ายล่างนะ
อืม
ระวังหลุม
หลุมนั้น
นอน
รอคนนอนอะ
คนนอน
เพิ่มระวังมาสี่
ผมระวังอยู่พี่ผมพยายามเล่นฟังเสียงอย่างเดียวนะตอนนี้
จบละไอ้เหี้ย เพิ่มขึ้นมาได้ขึ้นมาเลยนะถ้าขึ้นมาได้มัน
จริงๆขึ้นไปได้ตอนนี้ได้เลย
เอารถขึ้นมาก็ได้พี่อาจจะต้องใช้รถ
กูยังไม่อยากขึ้นไปอ่ะกูไม่อยากใครอ้อมหลังเรามา
มาพร้อมวงมาพร้อมวงตัดสินใจดีๆ
พี่เอารถขึ้นมานะ
ไม่ผมเล่นตรงนี้ได้เว้ยพี่คือรถมันเหลือ2 คันเว้ย
พี่เอารถขึ้นมาได้ไม่ต้องรีบพี่เล่นเอาที่พี่เล่นได้พี่เบิร์ม พี่เห็นหน้างานพี่ตัดสินใจเลย
กูเล่นได้กูเล่นได้
พี่ตัดสินใจเลย
ไอ้ที่จมวงแม่งจมวงเข้าบ้านแน่เลยนะว่าที่ตัวที่ปื้มยิงอ่ะเอ้ยที่นันยิงอ่ะ
อาจจะอยู่ขวาตัวหนึ่งที่อยู่อาจจะอยู่ขวาตัวหนึ่งพี่
อะไรจมวงเข้าบ้านตัวหนึ่งหลังพี่ว่า
แต่นั้นมองซ้ายเอ้ยเนี่ยจมง ตาย
สวย
ที่นี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่น่าไม่รู้ว่ะแต่ตีนะพี่
ตายหมดใช่ไหม
รอก่อนรอจะออกก่อน
รออยู่
กูไปหา position ให้
ถ้าบ้านไม่มียังไม่ก็น่าเอาอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวมา
แต่ว่า ลองมองดูอ่ะ ผมไม่ได้เอารถขึ้นมาเลยผมเดินขึ้นมา
พี่ ต้องเช็คดูพี่ต้องเช็คดูเองพี่อ่ะ
พี่ดู
เดี๋ยวนี้พี่มั่นใจเลย
ตรงกูเล่นได้สวยมากตรงกูสวยมากๆ
เฮ้ยตรงนี้ตัดกัน
พี่พก
ตรงที่ mark
มอง
ว่างไงนั้น
หน้างานหน่อยนะพี่มันเรา
ได้
ระวังบ้าน
บ้านก่อนบ้านนั้น
ขอบวงอ่ะวงมันจะตีสอง
เอาวงตีกัน
mark สี่ก็เล่นได้บิวเล่นได้ mark สี่
เพิ่มมาเพิ่มระวังเลยนะ ครับตรงพี่
เข้าใจ ตับส้ม
เห็นแล้วโอ้โหยังแม่รอบนี้เสือกเป็นคูณสามปื้มตรงนี้ตัว
โอเค
วงมันดำละ
หนึ่งปื้ม mark สี่ mark สี่เข้าบ้านไปตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูช่วยดูพี่ช่วยดู
ปามันจะเคลียร์ละ
แมนหาที่ต่อได้นะแมน
เข้าบ้านใกล้ผมมาเหรอ
บ้านมันจะวิ่งออกขวามันจะวิ่งออกขวาใช่
เพื่อ
mark สี่ดู map มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วในบ้านอ่ะ
ตรงล้อ โคตรเจ็บเลย
รอน้องหนึ่ง
สวยสวยสวย
กูโดนไกลๆกด
เฮ้ยขวาบนมีขวาบนมีไกลๆอ่ะ
พี่แมนเคลียร์ขวาให้เคลียร์ที่ขวาขอบวงอ่ะนอกวงอ่ะ
ขวาบนตรงไหนแมน
ได้
เราเล่นแบบพิงหลังเล่นเดี๋ยวนั้นไปแปะให้ละ
แม่มียากี่อันอ่ะ
สามอัน อ๋อขวาบนที่ยิงมันอยู่โซนนี้
นี่ไอพี่ขอเช็คก่อนหน่อยตัวนึงได้ไหม
พี่ขอยาหน่อยใครมีก็ได้ใครก็ได้ขอยาหนึ่งนันมีปะ
ผมมีสามอันผมมีสามอัน
ทิ้งให้พี่อันหนึ่ง
อะไรเฟิร์สเอ็ดเหรอเอาไป
ยา first aid กูร้านไม่ได้เอ้ยกูซ้ำไม่ได้ว่ะอินฟิน
ไม่ได้คิวใช่ไหม
ไม่ได้แต่ชุบ
เป็นสองตัว เข้าใจถูกปะ
เออใช่ถูกต้อง
โอเค ไอ้บ้านม้าเขียนนี่คือคนเข้าไปเหรอตอนแรกอะมานั้นอะ
มาไหนใช่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วออกไปตีตรงอยู่กองฟางแล้วอยู่ mark หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมาแล้ว
พอเล่นได้
รู้ดิ
ไม่ต้องไปเอารถมาว่ะผมว่าบางทีมันต้องใช้รถว่ะผม
นี่
ปื้ม
ไปเอารถก่อน
ไงรถอยู่ที่ผมไงคันนึงเนี่ย
เรามีอีกปะ
แล้วพี่ไปเอาอีกคันหนึ่งไง
ต่อไม่ได้อีกคันน้ำมันหมด
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้ว
mark สี่ mark สี่ mark สี่ตั้ง mark สี่ได้ป่ะแมน
mark สี่รถอยู่ที่เฟิร์มพี่
ไม่หมายถึงว่ามึงดูที่ให้เพื่อนตั้งอะว่าได้ไหม
โอเค ได้
ได้พี่
แล้วก็ระวังขวาบอลคนนึงรับผิดชอบเลย mark สองอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ mark สองอ่ะ
แมนดู mark สองไว้
พี่แมนรับผิดชอบเลย
ปื้มมาตอนไหนค่อยมาปื้ม แล้วเอารถไปตั้งตรงแมนโอเคนะปื้ม
ตรงนี้อะไรอ่ะ
พี่แมนระวังขวาบนยิงพี่แมนมามันถอยพี่ได้
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเค
ถ้ามันตั้งไม่ได้
พี่กลับก่อน
พี่โฟกพี่โฟ
แมนบอกขาด
ไม่ตั้งต้องเอารถ
กโฟกัส mark
เอาว่าไง
ตั้งพี่
หนึ่งให้หน่อยดู mark หนึ่งให้หน่อยได้เปล่า
อ่ะดูให้ปื้ม
ตามไปดูให้หน่อยพี่กลับอยู่
ตอนผมออกอ่ะพี่ต้องฆ่า
ได้พี่
mark หนึ่งให้ผม
ได้ปื้มได้เข้าใจเลย
คือ นั่นบอกข้างหลังคนหนึ่งได้ไหมตรงนั้น บอกนั่นกลัวแม่งวิ่งสวนมาวะ
ได้
ต้องเป็นแมนแล้วครับ
พี่
ได้ปะ
ไปดูให้
ปื้มพี่ดูค้างให้ปื้มพี่ดูค้างให้
โอเคโอเค
ไอ้ดับไม่เป็นไร
เอารถต้องมาตั้งตรงเลขสองนะเลขสี่นะไอ้ขับรถมา
โอเค
เฮ้ยไอ้ดอกตกฝั่งนั้น
ไปหรอก เราผมเที่ยวขวาได้นะ
เอาเลยพี่เอาเลยอันก่อสามหรอ
ใช่ครับ
โอเค
มีคอซ่าด้วยมีคอซ่าด้วย
เฮ้ยขวาบนยิงระวังนั้น
กูโดนกด
ขวาบน
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปื้มมาพี่ดูให้
เขาซ้ำไม่ได้หรอ ลูกน้อยปะ
ไม่ได้นะเราก็ไม่ได้
ไม่เห็นว่าปื้ม
ขอต้าเก็บอ๋ออยากได้วะ
เอารถไปตั้งก่อนเราไปตั้ง
เอาเราไปตั้งก่อน
ยากไม่พึ่งยากเล่นแบบ
ตั้งตรงไหนบอกปื้มหน่อย
มาสี่
มาต้องนะ
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มา
ตายตายตายสายล่างตาย
ตัวไหนตายซ้ายล่างถูกปะ
โอ้ยแม่
ใช่ใช่สายล่างเคลียร์แล้ว
ใช่นะไกลสมุกเยอะๆปะ ไม่ใช่นะ โอเคตรงนั้นตายไงแกละ ลองขวาบน มา
อินฟินจะตีอินฟินจะตีรอลาได้
มันมีที่หนึ่งแถวๆที่กราฟส้มนะดูดีๆนะมันเปิดนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยากไปเล่นห้องน้ำก่อน
ระวังกราฟส้มนะระวังกราฟส้มนะทุกคน
มันต้องการขึ้นสูงอะไรวะ ไอ้เดี๋ยวละ
เฮ้ยขึ้นได้
ฟอเรสกับ
มา
ผมดูหลัง
อินฟิน
เลย
ให้อยู่
บวกในบ้านแล้วนี่
มาตัวนึง เจ้า มาเล่นคนนางคนหนึ่งได้ปะมาเล่นนางคนหนึ่งได้ปะ
พี่ดูหลังให้อยู่
ได้ไปติดนะปื้มไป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 
มาเล่นนางคน คนนะ
นัน โอเคหมดอินฟินหมด
ตายหมด
นันพี่ไม่ทันนัน
ฟอเรสปั๊มกินสไตล์จีมาสเตอร์โอเคฟอเรสเหลือ3
นั่นแค่บล็อกเฉย
หลังเคลียร์หลังเคลียร์หลังเคลียร์
โอเค
นันถอยมาก่อนพี่ขอไปเก็บกอซ่าแป๊บ
พี่ไม่ต้องรีบนั่นเล่นได้พี่เล่นเลย
มึงคนเดียวนะ
ไหวตรงนี้มันแค่บล็อกเฉยมันไม่ได้ไปนะ
ลงรถว่าง
กอซ่าอยู่ไหนวะพี่
ไม่กล่องเลยหรอ
คนมันจะอยู่ไหนได้ไวะไอ้สัตว์
นี่ฟังนั้นขอบถนน
พี่อยู่แถวนั้นเหรอพี่
นี้ที่หนึ่งโยงงานแล้วก็
ใครมีเก็บเสียงปะใครมีเก็บเสียงปะ
เชี่ยคนเยอะมาก
ไม่
อะไร
อาจจะลำวงนะระวังนะ
ฟอเรสบ้าน3ตัวนะฟอเรสตีไป3ตัว mark 4อ่ะ
ห้องน้ำไม่มีคน
มัน อาจจะกระจุกอยู่แถวนี้หมดเลยเว้ยเนี่ยพี่
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้รอวงหน้า
แมนเป็นไปได้ที่มันจะติดอยู่ห้องน้ำพี่ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งไป
ถ้าซ้ายกองฟางจอดรถ นะ ช่วยคิดไว้เผื่อหน่อยดิคิดไว้หลายๆทางเลย ตอนวอลอัปเดตอ่ะ
ใครมีไฟปะใครมีไฟอีกโลกอ่ะ
ไม่มีเลยมีแค่ smoke กับแฟดอย่างละลูก
มีลูก
อาจจะโดนดิต้องนั่นมันจานนะถ้ามันเจียนะ ตัดดีกว่า เดี๋ยวเรา
ไอ้พวกเรา
สวย
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยรอ
ฟังแค่รออย่างเดียวเลยถูกต้องลบกราฟเลยปื้ม
อย่างเดียว
ลบแค่ปื้มพอลบแค่ปื้มพอฟอเรสต้องออกดันมาเล่นตรงนี้เว้ย
อยากฟังผมอย่างเหี้ยเลยคือมีงูอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งอย่างเหี้ยนะกรณีอย่างเหี้ยนะ
ไม่น่ามีเดี๋ยวพี่ดูขาดให้พี่ดูขาดให้
มันอยากได้ห้องน้ำไหวอ่ะ
เฮ้ยนั้นไม่เอานั้นถ้าลงไปอย่างนั้น
นั่นอย่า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 
ไม่
อย่า
มันจะมีนอนนี้ไว้เป็นนอนโค้งไปพี่นั่นหมอบได้
พี่เข้าใจแต่กูไม่อยากเสียมึงไง
ไม่ให้มาตีกันมันจะตีกันหมดเลย
รอก่อน นั่นเคยเล่น
ตีกัน
มันจะตีกันทุกคนเลย รอเลยรอเลย เดี๋ยวมันตีให้เราเล่นง่าย
เราเอาวิ่งยากลงต่อไปพี่โบเก็ตบ้างถ้ามันถึงนั้นน่ะ
เข้าใจเดี๋ยวต้องอาศัยจังหวะ
พี่แม่เคยโดนด้วย
โอเคโอเคงั้นติดนันไว้คนหนึ่ง
เดี๋ยวบ้านมันจะไหลขึ้นไปอีกเว้ยเดี๋ยวบ้านมันจะไหลขึ้นไปตีเว้ย
เตรียมติดนันไว้คนหนึ่งเตรียมติดนันไว้คนหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปติดนั้นเองเดี๋ยวผมไปติดนั้นเอง
ได้มึงเตรียมติดนันแค่รอ
พี่โฟกกับเพิ่มไอ้นี่ไว้ดูบ้านไว้
ได้ ได้แม่ถ้าน้องจะทำมึงทำตามเลยนะ
เออ
เออนันตัดสินใจเลย
ไอ้นั้นมึงมีไฟปะกูจะเช็คห้องน้ำก่อน
มา พี่ไม่แค่มาพิงเงินแน่แล้วเล่นสองคนแล้วเราเอารถมาบล็อก
กูจะเช็คห้องน้ำก่อน กูเช็คห้องน้ำก่อนนั้น
ปื้ม
นั่น
ฮะ
พี่ว่าพี่ไปด้วยดีกว่า
ไปให้ พี่ทำไว้
ตำแหน่งมือกูมันทับกันวะมึงดูไว้ได้ปะมึงกล้องไกลปะ
เข้าปะเนี่ย
ไม่เอา
เอามา
ใจเย็นนะเว้ยนั้น
มึงกล้องไม่มึงกล้องไกลใช่ไหม
ไม่ไกล
ไม่
เอากล้องไกลมาเอากล้องไกลมา
มาแค่บล็อกแค่นี้พอพี่จะคุยข้างใน
ไม่ พี่คูณสามปื้มพี่คูณสาม
โอเค
งั้นเดี๋ยวพี่เล่นไป
พี่ลองขวาบนลองขวาบนลงมา
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
กูดูขวาบนให้กูดูขวาบนให้
พี่เห็นหมดเลยใช่ปะขอข้ามหลังคนนึง
เห็นหมด
ป่าวันพี่ดูได้
ดูให้แมนช่วยดูด้วย
ฟังนะเว้ยถ้ามันเปิดไฟกันอ่ะแจกไม่ช้าที่สุดนะเว้ยเดี๋ยวบ้านมันจะต้องดันขึ้นไปเหมือนกันเว้ย
พี่แม่มันจะมีตัวใกล้ตัวเราตัวนึงเราไม่ต้องรีบเราได้เนื้อสวยแล้ว อาจจะยันบ้านไว้อะ
ลงรถตัวหนึ่ง
แม่นอนอยู่เหรอ
ผมอยู่หลังหินพี่ ให้ดูขวานะพี่บอกไม่ได้ปะ
พี่ดูขวาสุดได้น้องเห็นแล้วตัวนึงเดินมึงฟังกู
ฟั งลงรถกับหมู่บ้านน่าจะคนละที่กัน
มันอยู่นี่ มันอยู่ประมาณ mark 3เลยกูเห็น
พี่แมนนั่งกันเลยใกล้มากใกล้มากตรงมาเลย
ไกลมากเลยนอนอยู่ mark 4กู mark 4กูดู map
เออ
สองตัวมีซ้ายไม้ซ้ายของ mark 4ตัวหนึ่ง
เห็นละเห็นละเอาได้เลย
ไม่ใช่ผม
สองตัวสามตัว มีสามตัวนะ
เอาตัวนึง
สวยค่อยๆค่อยๆค่อยๆนวดได้
ทำมันหรอไม่ทำยังนะ
มีเน็ตอีกปะ
หมดแล้ว
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับพี่แมนช่วยเล่นหน่อย
ปื้มมาได้ปะ
ใครมีเด็ดเปล่า
ได้
ไม่มี
เรา
ดูขวาได้
ขับให้น้องอยู่แป๊บนึงผมแทนน้อง
เล่นหน่อยเล่นหน่อยช่วยกายเล่นหน่อยช่วยกาย
ดูอยู่ดูอยู่
พี่โฟกเดินพี่โฟกผมเล่นหลังสุดให้
มันแตกกันอยู่
พี่ดูขวาสุดอยู่
เฮ้ยกลับมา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 กลับ
ประคองได้ประคองได้
กลับได้นะ
มา กลับมากลับมากลับมา
ดัน
ประคองได้
ปล่อยปล่อยปล่อยกลับมา
มันต้องตีกันเองหมดเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช่ปล่อย
คือเนื้อหนังมันยันได้พี่มัน
ใจเย็น เข้าใจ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 
เฮ้ยกลับมาเริ่มเดินผมกลับมาเริ่มเดินผมกลับมา
เออ
นั้นกลับมานั้น
เราไม่ยันไว้หรอ
ไม่ยันไว้ไม่ยันไว้เนินมันเสียเปรียบ
เนินปื้ม
แต่มันไม่เกี่ยวเลยเว้ยเรายันได้พี่ครบได้นี่
ม
ปื้ม
ีหินตรงนี้มีหินตรงนี้
ปื้มไม่เป็นไรปื้มปื้มปื้มไม่เป็นไรปื้มไม่เป็นไรยันยัน
โอเคเล่นเลยเล่นเลย
ไม่เป็นไรเล่นไปเลยพี่กล้า
ยัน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 
โอเค
เล่นไปดิ
ยันไว้ยันไว้ยันไว้
ตามใจตามใจ
มากูมาช่วยยันกูมาช่วยยัน
เรายันได้พี่ครบได้ยังไงเราก็เล่นได้เว้ย
แมนแมนมาช่วยหน่อยแมน
อยู่พี่ฮอกมุมผมสวย
มาเรามายันหน่อยมายันหน่อย
ได้ได้พี่เล่นสายให้
สวย ต่อนะต่อนะต่อนะ
ต้องมุดนะต้องมุด
พี่โบ๊คถ้าไม่ไหวถอยได้
ข้างล่างเป็น forest นะมาหนึ่งเป็น forest นะ
เรื่อง
มา
ฟอเรสจะน็อก
ลองพี่โบ๊ค
ระวังขวาทำนะ ดูขวาให้อยู่
ถอยได้ไม่เป็นไร
มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งอะตรงหน้า
พี่
โอเค
เอาแค่พอได้พอเอาแค่พอได้
โคตรสวยเลยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ต้องปั๊มน้ำพี่ต้องปั๊มน้ำพี่เล่นเดี๋ยวนี้นานพี่จะเล่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงโดนระเบิดไป
พอเราถอยได้ เอาน้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วย
โอเค
พี่เห็นหินหลังพี่ป้าสวยนะเว้ยผมบอกให้
ทีหลังกูใช่ไหมอ่ะได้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  นานพี่ช่วยยันลึกเข้าใจปื้มกูมาแล้ว
เล่นมา
โอเคปล่อยมันบวกกัน
เล่นไปเลยรอแล้ว
น้องยังละหนึ่งน้องยังละหนึ่ง
รอรวบรอรวบรอรวบสี่สี่
ปิดแชมป์กันเว้ย
แม่เล่นขวาหน่อยนะ
ล็อกซ้ายสุดให้พี่ล็อกซ้ายสุดให้นันพี่เห็นหมด
ได้เราเล่นบอลให้
สองตัว ระวังเอลอาระวังน็อก
เดินสมอง
คิวไม่เป็นไรคิวไม่เป็นไรระวังน็อก
เขาบอกกัน
เปิม
เฮ้ยเย็ดแม่
เฮ้ยสวย
อันแนวอันแนวละอันแนวละอันแนวละ
น็อกสามว่ะ
ผมเดินนะ
อันแนวละ
เดิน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 
ได้ต้องเดิน option ได้ปะ option ได้ปะอย่าเดินลึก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 
ใจเย็นใจมาลึกมาลึกพี่แม็กใจเย็นพี่แม็ก
เปิดไม่ครบเปิดไม่ครบแมนลงมาแมนลงมาใจเย็นใจเย็น
รออยู่พี่รออยู่
เปิดไม่ครบเปิดไม่ครบ
ไอ้เป่าวิ่งไต่เป่าวิ่งไต่ที่มาที่มาที่มา ลงตัวใกล้ด้วยกลางวงอยู่ที่ผม
หัวแตกหัวแตกสวยเปิดไม่ครบเปิดไม่ครบ
ร้อนอ่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขวาขวาไปแล้ว
ใจเย็นกลางวงอยู่ที่ผม
กลางวงที่เรากลางวงที่เรารอแมนประคองมาลงต่ำมา
รออยู่รออยู่
ขอบวงขอบวงมา สวย
เฮ้ยขวาสุดตัวนึง
ตายตายตาย
เหลือตัวเดียว
โอ้ยเยี่ยมอยู่ข้างต้นไม้ตัวเดียวต้นไม้
กี่ตัว เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บแม่
มาดิ
กดไก่แล้วไงเย็ดแม่
เหี้ย
ไอ้สัตว์
ด้วย
เจอกูหลังจากนี้เจอกู
ว้าวเขาเลิกไอ้เหี้ย